เอาอีกแล้ว อืม ไหนบอก
เดี๋ยวจะแกะให้ครบ9ดาว
พี่นายพี่เป็นคนแอบหรือเปล่า
ไหนพี่หา
หาเจอโอน10 บาท
อืม อยู่ไหนอ่ะไปพี่ด้วย
ไม่บอก หาเจอโอน10 บาท
อยู่ในบ้านเหรอ
เดี๋ยวผมแน่
ชิบหายไม่เจอด้วย แตกไปยังไง
ยัง หนูไม่มีทางตาย
ชีสแถวนี้มีนี่จะมาเก็บเลย แฮ่ๆไปวะ
อุ้ย พี่นาย
Head there.
เอ้ยแล้วโน่
มันจะจำไว้นะ
เรียบร้อย
ได้อีก
คือ
Yagami's name.
ว่าคนเล่นจะ